สวัสดีครับเพื่อน ระหว่างว่างก็ไปหาตัดหวายนะครับผม เวลาอยู่ป่าผมก็หากินจากธรรมชาตินะครับ แบบนี้แหละ นี่ก็เป็นหวายนะครับผมเห็นไหมหนามเยอะเลย ไม่ง่ายเลยนะครับผมตัดกว่าจะได้กินเนี่ย เพราะว่าหนามเต็มเลยนะครับ เห็นไหมอันนี้แค่เป็นหนามลำต้นนะครับผม ยังไม่นับหนามที่เขาแตกออกอีกนะครับ อันนี้ก็คือตัดมาเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไม่ตัดเนี่ยโอ้โห วิธีการเอาตัวรอดจากป่านะครับผม อยู่ที่นี่ก็กินเป็นประจำนะครับหวายเนี่ย ตัดแล้วก็มาปอกเอายอดอ่อนข้างในนะครับ มาต้มแล้วก็มาแกงใส่เนื้อ หรือแกงแบบอีสานนะครับ แกงเปิดนี่อร่อยมากเลย คนเดินป่านี่จะรู้ดีนะครับ ผมว่าหวายเนี่ยอร่อย เดี๋ยวผมจะรีดน้ำออกก่อนนะครับ โอ้มีดผมมีแต่สนิมเลยโดนฝนโดนความชื้นนะครับ มีดมีแต่สนิมเลย โดนฝนนะครับ เช็ดสนิมออกก่อน อีกอย่างก็เอาไปหั่นมะนาวด้วย มีดที่เป็นเหล็กก็หั่นมะนาวเนี่ยสนิมจะกินง่ายนะครับผมมะนาวเขามีความเปรี้ยว เวลาใช้แล้วก็เช็ดหน่อย ก็มีแต่หนามล้วนๆเลยเห็นไหมตัดแล้วก็ปอกออก นี่ก็จะลิหนามออกนะครับผม เอาไว้ไปฝากเพื่อนๆข้างในฐานเวลาว่าง ตัดไม้ไปฝากเพื่อนๆเลาะน้ำออกก่อน ไม่ง่ายเลยนะครับผมก็จะได้กินเนี่ย ตัดไปแกงกินข้างในกัน คนที่จะตัดหวายได้กินเนี่ยจะต้องมีความอดทนมากเลยนะครับ เพราะว่าตัดยาก ตัดตัวยอดอ่อน บางคนตัดไม่เป็น ตัดยอดไปหมดเลยนะครับผม ก็จะมีบริเวณ ที่ต้องระวังเวลาตัดเนี่ย ยอดก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนี่ ประมาณนี้ถึงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแก่หน่อยจะแข็งหน่อยกินไม่ค่อยได้ตรงนี้ก็แข็ง ก็เอามาแต่งนะครับแต่งให้เขาเบาลงให้น้ำออก ลิน้ำออกหมดแล้วก็ค่อยจับเอานะครับผม ถ้าไม่ลิน้ำออกนี่จับไม่ได้นะครับผมต้องใช้มีดลิออกก่อน เอามีดผากน้ำออกก่อนไม่งั้นจับไม่ได้ ตรงนี้ก็เขาแข็งเกินก็ตัดออกนะครับผม ได้แล้ว ตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละนี่แล้วก็ไปปอกอีกทีนึง ส่วนมากเวลามาป่าเนี่ย พี่พรเขาทำกับข้าวอยู่ข้างในโรงครัวนะเขาจะสั่งผมก็บอกว่า อย่าลืมตัดหวายมาด้วยนะ เอามาแกง ผมมีเวลาผมก็จะตัดให้เรื่อยแหละ บางคนก็ไม่ชอบตัดหนามเยอะ เสียงรถไฟมาแล้วนะครับผมได้ยินเสียงรถไฟ เสียงดังหน่อย ทั้งเสียงรถและเสียงรถไฟเลย เพราะว่า บริเวณที่อยู่นี่ก็เป็นทางของรถไฟแล้วก็ทางสายหลักนะครับผม วิ่งเลาะเขาไป ตัดหวายต้องใจเย็นมากเลยนะครับผม ตัดต้นหนามมาไม่พอต้องมาลิหนามออกอีกไม่งั้นเราถือไม่ได้ แบกไม่ได้นะครับผมใส่เป้ก็ไม่ได้ หนามเยอะต้องเอาหนามออกให้หมดก่อน แต่งให้เขาสั้นลงแล้วก็ใช้ เถาวัลย์หรือเชือกก็ได้มัดห้อยไป มาทำแกงเหมือนแกงอีสานนะครับแกงเปิดเนี่ยอร่อยครับผม ใส่เนื้อ หรือเนื้อหมูสามชั้นหรือไก่ย่างอะไรก็ได้นะครับผม เวลาจับน้ำเนี่ย อันตรายนะครับผม ถ้าโดนบาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ปวดสุดๆ ตัดออกตรงที่เขาแก่เกิน จะได้แบกง่าย ใช้มือเล็บกดดูก็ได้แล้วนะครับผม หลอกนิดนึง คนอยู่ป่าต้องชำนาญจริงๆนะครับผมถึงจะหากินแบบนี้ได้ ถ้าไม่ชำนาญถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงเนี่ย ยากนะครับโดยเฉพาะการตัดหวายนี่ยอมรับเลย ถากน้ำออกนะครับไม่ถากไม่ได้ จับไม่ได้เลย ลองเนี่ยเวลาอยู่ในป่านะครับผมเดินกลางคืนไม่เห็นเนี่ย บางทีเดินเตะเขาให้นี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับผมความเจ็บปวดนี่ น้ำตาซิบเลยนะครับ แล้วเราปักเรานี่ไม่ใช่ว่าเขาจะ ดึงออกเลยนะครับผม ดึงออกยาก ต้นหวายนะครับผม น้ำหวายเนี่ยอันตรายสุดๆเลยนะครับผม แต่ช้างป่าเนี่ย ดึงกินได้สบายเลย แต่ว่าถ้าบาดเรานี่ไม่ต้องพูดถึงว่าเจ็บปวดขนาดไหน น้ำเล็กๆนี่ เวลาปักปุ๊บนี่จะหักคาในเนื้อเลยนะครับผม จะบ่งออกเลยก็ไม่ได้ยิ่งบ่งยิ่งปวดนะครับ วิธีแกงก็ไม่ยากนะครับผมเนี่ย อันนี้เราตัดได้แล้ว ตัดเสร็จแล้วแล้วก็ถากหนามออก แต่งเพื่อที่จะ ถือกลับนะครับเอาไปฝากเพื่อนๆในฐาน ไปถึงฐานก็แกงไม่ยาก เราก็ลอก เปลือกออก เอาแต่ยอดข้างในนะครับผม ยอดเขาก็มีไม่มาก วิธีสังเกตนะครับผม วิธีสังเกตหวายเนี่ย ว่ายอดเขาเยอะไม่เยอะนะเวลาเราตัดนะจะมียอดตรงกลางนะครับตรงเนี้ย ให้สังเกตได้เลย ถ้ายอดตรงกลางที่เขายอดอ่อนตรงกลางถ้าก็แตกอ่ะ ยอดยาวเท่าไหร่อ่ะยอดในนี้ยิ่งจะเยอะนะครับผม แต่ถ้ายอดกลางเนี่ย เขาสั้น ยอดข้างในก็จะมีน้อย สังเกตได้เลยนะครับผม นี่ แต่งได้แล้ว นี่ก็ออก นี่ ประมาณสัก ยอดขนาดนี้นะครับผมประมาณสัก 6-7 ยอดนี่ก็แกงได้หม้อหนึ่งแล้ว ยิ่งแกงใส่เนื้อน่ะ อร่อย เพราะว่าของป่าส่วนมาก เนื้อเขาจะเยอะนะครับเนื้อเขาจะแน่น แกะเอายอดข้างในแล้วก็มา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหรือฝานเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม แล้วก็ไปต้มน้ำสัก2 น้ำก็ได้ต้มเอาความขมเขาออก บางคนก็ต้มแค่น้ำเดียวนะครับเพราะว่าเขาชอบกินขมหวายเนี่ยเขาจะกินขมอยู่แล้ว บางคนไม่ค่อยชอบขมบางคนไม่ชอบขมเลยก็จะไม่ชอบกินนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบขมเนี่ยเขาจะชอบกิน บางคนก็ต้มน้ำเดียวก็แกงได้แล้ว แต่บางคนก็ไม่ชอบขมมากก็ต้มสัก2 น้ำรินน้ำออกแล้วก็ค่อยเอามาแกงนะครับ วิธีแกงก็เหมือนกับแกงหน่อไม้แกงเปิดนี่แหละ ต้มพอเขาจืดแล้วก็ ใช้น้ำยานางนะครับผมเหมือน แกงหน่อไม้นี่แหละ เหมือนกัน คั้นน้ำยานางแล้วก็ คั้นเนื้อเขาลงไปแล้วก็แกง ใส่เนื้อสามชั้นใส่ไก่ย่างเนื้อไก่ย่าง อยู่นี่ผมก็แกงกินประจำ เดี๋ยวก่อน ปอกอีกทีนึง กว่าจะแบกออกมาได้จากดงเขาได้นะครับผม อยู่ป่าแกงหวายแล้วอร่อยสุดแล้ว ไม่ใช่จะได้กินง่ายๆนะครับผมแต่ถ้าอยากได้กินก็ต้องไปซื้อเอาในตลาดนะครับ ในตลาดก็แพง ไม่กี่ยอดนะครับผม อยากกินนี่ตัดเองเอา บางพื้นที่ก็ไม่ค่อยมีแล้วเขาถางหมดนะครับ เหลือแค่ บางพื้นที่ที่ยังอุดมสมบูรณ์ก็หาได้กินอยู่ นี่ ตัดก็ไม่ใช่ว่าจะได้กินง่ายๆนะครับผมกว่าจะตัดเสร็จกว่าจะ มาปอกกว่าจะต้ม อีกอย่างมีดก็ต้องคมด้วยถ้ามีดไม่คมนี่ตัดไม่ได้กินนะครับผม แทนที่มีดเราจะบาดหวาย แต่หนามหวายมาบาดเรานะครับถ้ามีดไม่คมเนี่ย มีดไม่คมนี่ตัดจะทำให้หนามเขาเกาะเขาก็ชากนะครับผม ว่าต้นเขาเหนียวด้วย เนี่ยเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำเครื่องจักสานนะครับผม เหนียวมากเลย เวลาตัดก็ต้องใช้มีดคมๆหน่อย คือสับทีเดียวนี่ขาดเลย ว่าจะเอาออกน้ำหมดก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม ต้องพูดถึงถ้าตัดเยอะๆเนี่ย ได้แล้วที่น้ำออกก็จะได้กิน นี่ ยาวหน่อยก็ตัดแต่งออก ถ้าไม่ลิน้ำออกเนี่ยจับไม่ได้เลย โอเคได้แล้ว ไม่ใช่หวายอย่างเดียวนะครับที่ได้นี่ใบยานางด้วยเห็นไหม ใบยานางอย่างเดียวเลยนะครับเก็บสดๆเลย นี่ ควบคู่ไปกับหวายนะครับเดี๋ยวจะมัดหวายก่อน แต่งเสร็จแล้ว เวลามัดก็ใช้เถาวัลย์ที่อยู่ข้างๆนี่แหละ แล้วก็แต่งนะครับผม จะได้ เก็บง่าย เวลาใส่เป้แบกจะได้ไม่เทอะท่า โอ้หมดกัดครับผม มัดก่อน
ไม่เป็นไร
นี่นะผม
เดินได้สบายสบายไปมามั่วหมด
มัดก่อน
มาดังนั้นถ้าเรายิ่งนี้มันยิ่งไล่กัน นั่งหลัง ไม่มีตลอดเลย ว่า
ตัดมาได้7 ลำ7 ต้นนะครับผมแค่นี้ก็พอได้กินแล้ว นี่ ได้แล้ว แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผม7 ลำ7 ต้นก็โอเคแล้ว แล้วก็ตามด้วย ยานางมัดใส่ด้วย นี่ครับผม อาหารจากป่านะครับผม มีหวายกับยานางเนี่ย แค่นี้ก็ได้แกงแล้ว เดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนๆที่ฐานนะครับผม ครับ ได้แล้วโอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า
ลืมก็จบ
สวัสดีครับ
ลืมน้ำเนี่ย
ไปแล้ว